ใครมาถึงเรือนชานต้องต้อนรับ แหม พี่อ้อมนี่โบราณจังเลย I'm away from my husband one
<laughs> No, you have.
two night.
Energy my guy.
กินเด็ก กินเด็ก
Thank you, thank you.
Take care เพื่อนสนิทจากต่างประเทศและเพื่อนสนิทที่เป็นเซเลบที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยยังไง สวัสดีค่ะ Aom Gen X อี พี นี้นะคะ อ้อมมีเพื่อนมาจากต่างประเทศค่ะ ก็เลยจัดทริปเที่ยวระยองนะคะ เพื่อนคนนี้ของอ้อมพิเศษมากๆเลยค่ะ เขาเติบโตที่ประเทศออสเตรเลีย มีชื่อเสียงที่ปักกิ่งประเทศจีนค่ะ เขาเป็น Chief Editor ของ Robb Report China แล้วก็เป็น Chief Editor ของนิตยสาร Lyon Fashion Magazine นะคะ ปัจจุบันเป็น Country General Manager ของ Cinque Terre เป็นแบรนด์สกินแคร์ที่มีชื่อเสียงของอิตาลีค่ะ สุภาษิตไทยเรานะคะ ใครมาถึงเรือนชานต้องต้อนรับ แหม พี่อ้อมนี่โบราณจังเลย เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าพี่คาเมรอนจะได้รับการต้อนรับจากพี่อ้อมยังไงบ้าง พบกับเขาเลยนะคะ พี่คาเมรอนค่ะ Hello
Hi, hello everybody. I'm Cameron. Nice to meet you all.
ค่ะ
Thank you very much for taking me to the trip.
Where we are going now?
Rayong.
เรากำลังจะไปที่ระยอง ระยองฮิเจ ระยองฮิ
Rayong he? Nice.
อีอีอีไหนๆคาเมรอนเขาก็เป็นเซเลบเป็นคนดังที่ปักกิ่งแล้วนะคะ อ้อมก็ต้องพาไปหาเพื่อนเซเลบเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวไปเจอเขากันค่ะว่าเขาเป็นใครนะคะ Aom Gen X take care เพื่อนเซเลบยังไง ไปกันเลยอาหารมื้อแรกเลยที่เตรียมให้คาเมรอนใบนะคะ ก็จะเป็นอาหารจังหวัดระยองนะคะ หมูชมวงค่ะ กับเส้นหมี่นะคะ
I'm trying now. I think it's going to be very good.
แกงหมูชมวงเป็นแกงที่ทางจังหวัดจันทบุรีและระยองนิยมทำรับประทานกันมานานแล้วค่ะ มีใบชะมวงเป็นส่วนผสม ซึ่งพบได้ง่ายทางภาคตะวันออกของไทยค่ะ
It's very tender. Mm. Well cooked.
เดี๋ยวคาเมรอนจะลองชิมแกงเนื้อใบชะพลูกับเส้นขนมจีนค่ะ ว้าว
Mm.
อืม ให้กี่ดาวคะ Seven ว้าว
Seven. Really nice.
คาเมรอนบอกว่าอาหารอร่อยมากเลย เป็นอาหารท้องถิ่นนะคะ แกงเนื้อใบชะพลู แล้วก็เป็น signature dish ของ Marriott ระยองรีสอร์ทด้วยค่ะ พาคาเมรอนทานอาหารไทยมื้อแรกที่ระยองแล้วนะคะ อ้อมบอกเขาว่ามีอะไรที่จะให้เขา I have something for you.
Really? That's nice.
For you.
Thank you. Thank you. Something from my heart for you, my dear friend Cameron. Thank you. Thank you. Wow. What is this? Wow. Oh, this is shirt. Oh, wow. This is, oh, this is beautiful. Oh, this suit me. Look. Thank you.
For the
Thank you very much.
for the holiday seaside country.
My size. Really nice.
I know your size.
Thank you very much. Thank you. Thank you.
My pleasure.
Okay. Thank you.
มีความสุขกับปัจจุบันดีกว่าค่ะ คามรอนบอกว่าไม่อยากรู้อนาคตกลัว แต่ว่ามาเจอเพื่อนอ้อมคนนี้ต้องรู้อนาคตหน่อยนะคะ
อ้าว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์ ค่ะ
ครับ
นี่ค่ะ
วันนี้มีความสุขมาก
มี
เพราะว่าระยองแมริออทแบบสวยมาก พาโนรามา อันนี้คุณ
คาเมรอนไบค่ะ
Hello, I'm Cameron. Nice to meet you.
พาเมรอน
เพื่อนสนิทพี่อ้อมเลย
เป็น close friend ของเธอ
close friend กับ close friend ที่เป็นเซเลบมาเจอ
close friend มาเจอกัน
Many years.
กัน ก็เลยต้องมาเจออาจารย์คทานะคะ
ต้องมาเจอที่นี่ด้วยนะ ที่ที่มีพลังบวกดีๆเป็นพลังจากธรรมชาติที่ระยอง
อ่า
บอกเขาว่าไม่ต้องรู้อนาคต แค่รอยยิ้ม แล้วก็แววตาที่เป็นมิตรเนี่ย อนาคตเขาดีแน่นอนอ๋อ
อ๋อ อี พี นี้นะคะ อ้อมก็จะพาทุกคนมาชมว่าอ้อม Gen X Take Care เพื่อนสนิทจากต่างประเทศและเพื่อนสนิทที่เป็นเซเลบที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยยังไง
อืม
พิเศษยังไงไปชมกันเลยค่ะ
ไปดูกันเลยว่าใส่ไข่หรือเปล่า
อ่าเชิญเลยค่ะอาจารย์คาเมรอน
มา ว้าวเนอะ
Wow, this is beautiful. What a view.
นี่ค่ะ
Wow, look at this ocean.
พาโนรามา
เพื่อนมาจากต่างประเทศทั้งทีแล้วก็เพื่อนสนิทอย่างอาจารย์คทา
Oh, beautiful.
เราก็ต้อง take care อย่างดี
Oh my God.
พามาห้อง Ocean Pool Suite ค่ะ อาจารย์คทาบอกคาเมรอนว่าถ้า you จะมาพักห้อง นี้ you ต้องมากับคู่ของ
Oh, this is beautiful.
you นะ เพื่อมาอาบน้ำในอ่างอาบ่น้ำนี้
ใช อาบคนเดียวมันจะเหงาเหงาหน่อย
ต้องอาบสองคน two
สองนะ
Two or three.
two two โอ้ two three เซ็กหมู่แถม
two or three หมู
swinging
<laughs> สุดยอดมากพอรับพลังจากท้องทะเลมหาสมุทรสุดๆไปเลย แม้ว่าเธอชอบเขา แต่มาทะเลกับเราก็ได้นะ
วันนี้หนีป๊าป๊าก๊อกมาเที่ยวกับอาจารย์แล้วก็คาเมรอนขนาบโดยสองหนุ่มเลยนะคะนี่
เออ นี่เป็นไง
Today um, I'm away from my husband one
<laughs> Now you have two.
<laughs> two night
You have two.
เออ ทูทูเออ
<laughs>
เรามา private party กันค่ะ
Bye. C'est la vie. C'est la vie.
เออ
ที่ห้อง Ocean Pool Suite ของ Rayong Marriott Resort and Spa ค่ะ ห้องนี้เขาพิเศษจริง ๆ เลยนะคะ เป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดในโรงแรมเลยค่ะ มีทั้งสระว่ายน้ำที่ระเบียง มีระเบียงด้านนอก มีห้องรับแขกด้านใน มีโต๊ะอาหารนะคะ เดี๋ยวเราจะมี private party กันเล็ก ๆ ก่อนที่จะไปทานอาหารเย็นค่ะ
แต่คุณคาเมรอนน่ะ จอง bathtub ไว้แล้ว เพราะ
<laughs>
ฟรี
Not
Free
ฟรี
<laughs>
เดี๋ยว swinging swinging <laughs> อ้อมก็มีของขวัญมาเซอร์ไพรส์อาจารย์ด้วยค่ะ เพราะว่าวันเกิดอาจารย์เพิ่งผ่านมาเมื่อเร็วๆนี้พี่อ้อมก็เลย
โอ้ การไปพุทธคยามา ไปสวดมนต์นำบุญมาฝากนะสาธุ
ค่ะ สาธุค่ะ แล้วก็พี่อ้อมก็เลยเอาของขวัญมาให้วันนี้เลย
โอ้ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ
พี่อ้อมขอขอบคุณอาจารย์ด้วยนะคะ น่ารักกับพี่อ้อมมาตลอดเลยอ่า
แล้วก็ happy birthday ด้วย
ขอบพระคุณครับ โอ้ เอา
Oh,
อืม
พอดีเลย ต้องใส่ด้วย
เนี่ยเหมาะสำหรับมาเที่ยวรีสอร์ทเลย
นี่ นี่อย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ใส่
ค่ะ
oh, it's nice.
ตัวนี้เลยขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอให้
เออ
อาจารย์มีความสุขมาก ๆเลย
ขอบคุณครับ
แล้วก็มีธุรกิจเป็นพรีเซนเตอร์หลาย ๆ แบรนด์เลยนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณ
Okay, this is from Italy.
<laughs> เอ้า
<laughs> นี่มาไกลค่ะ
Yeah, I carry. This is uh, from my friend's farm, olive farm. They make this olive oil from Sicily.
เอาอยากอิตาลีเลย
ใช่จากเมืองซิซิลีเป็นฟาร์มของ
เป็นฟาร์มของเขาเลยเอาเ
ของเพื่อนเขาค่ะเพื่อนเขาเป็นชาว
Yeah,
ป็นโอ olive
อิตาลี
olive oil.
อ๋อ olive
It's a beautiful design.
อ่า เป็น beautiful
น้ำ น้ำมัน
And this
น้ำมันมะกอก
มะกอก
and this is and this is uh, um, vinegar.
อ๋อ vinegar
It's also from my friend's farm.
Balsamic
อ่า เป็น balsamic
Yes, that's for you.
อ่า ขอบคุณมากครับ
Happy birthday to you.
Birthday to you. Happy birthday.
ขอบคุณครับ
ตอนนี้นะคะเราก็จะมี private party Welcome Cameron from Italy to Thailand
Yes, but it's also for air. Your birthday.
แล้วก็ฉลองวันเกิดอาจารย์ด้วย แล้วก็มีอาหารนะคะ น่ารักน่ารักนะคะ มีช็อกโกแลต แล้วก็เค้ก มีมาการองด้วย ของโปรดอ้อมหมดทุกอย่างเลยค่ะ เอ๊ะ มา take care อาจารย์กับเพื่อนจากต่างประเทศ แล้วไม่ของโปรดมีแต่ของโปรดอ้อม อย่างเงี้ยแหละค่ะ เราก็แอบแอบได้ทานของโปรดของตัวเองไปด้วยตอนเลี้ยงเพื่อน เดี๋ยวให้คาเมรอนเปิดแชมเปญให้ อาจารย์เลยนะคะ
I open it.
Waste of the champagne, right?
Okay, that's for you.
Wow!
Okay.
โอเค
Happy birthday.
Happy birthday
Happy birthday.
โอเค
Okay, cheers. Happy
Cheers.
Okay, cheers.
birthday.
Cheers.
Thank you.
Happy birthday.
Thank you.
Thank you very much. Yeah.
ยอดครับ
With this view, this hotel is really wonderful.
No. ให้พี่คาเมรอนก่อนนะคะ เพราะว่า พี่พี่คา
Oh, thank you.
เมรอนมาไกล
Thank you very much.
มา
ให้อาจารย์คทานะคะ พี่เอค่ะ โอปป้าเอ
โอปป้าแล้วตอนนี้
โอปป้าแล้ว เรียกพี่คาเมรอนให้เกียรติค่ะ แต่ว่าหน้าเขาเด็ก
พวกเรา หน้าเด็กเพราะว่า
I'm I'm a P. I'm P.
เพราะว่ากินเด็ก
เรา กินเด็กและก็ที่สำคัญ เพราะเราไปในที่ที่มีพลังชีวิตที่ดี และสุดท้ายก็คือกินเด็ก
อ๋อ นี่ไง เนี่ยไคลแม็กซ์อยู่ตรงนี้ ว่าอาจารย์เนี่ยกินเด็กหรือเปล่าก็เลยหน้าเด็ก
กินอยู่แล้วอำอำอำ
อ้าว
เอ้ยฉลามมาชอบงับคุณ แต่ผมมาชอบคุณงับ
แต่ผมก็ชอบคุณงับ
ฉลามน่ะชอบงับคุณ ส่วนผมน่ะชอบคุณงับ
จากวัยรุ่นด้วย
คุณคาเมรอนบอกว่าถ้าเกิดพี่อ้อมอยากจะให้เทปนี้สนุกแค่ไหนก็ได้ แต่ว่า
Okay.
ให้
Give me more
ขอเพิ่ม อีกที่มี
ให้เติม
energy.
มอ
แชมเปญให้ อีก
I need I need more energy.
เติม energy หน่อย
<laughs>
ถ้าอยากจะมี energy เยอะๆ เหมือนมีตอนเช้า morning I'm pray lunch ไปแล้ว I'm work work hard dinner
ช่วงกลางวันเช้าสวดมนต์
after dinner energy my guy
กินเด็กกินเด็กกินเด็ก
ไม่ใช่ล้อเล่น อันนี้เป็นแบบว่าให้เขามีความสุขอ่า
Cheers
Really unbelievable.
เรียกเลย
อาจารย์ล้อเล่นนะคะ จริงๆ อาจารย์เป็นคนธรรมะธรรมโมค่ะ เดี๋ยวจะเซอร์ไพรส์คาเมรอนค่ะ เพราะว่าเขาไม่เคยทานหมูกระทะแน่นอนเลย แล้วหมูกระทะเนี่ยจะไม่มีในโรงแรมเขาก็จะไม่เคยทานหมูกระทะ
You know หมูกระทะ
What does it mean?
หมูก็พริกกระทะก็ pan pig pan
<laughs> Big
barbecue pork
บาร์บีคิว
Oh
barbecue pork
yeah
no, <laughs> really?
barbecue pork Happy birthday to you
Happy birthday. Happy birthday. <laughs>
พี่คาเมรอนเขาจะมอมออปป้าเอค่ะ
เต็มใจเต็มใจ
เดี๋ยวถามพี่คาเมรอนนะคะว่าเราจะไปทานอะไรกัน
หมูกระทะ
หมูกระทะ ไปเร็วหมากระทูหมูกระทะ
หมูกระทะปะปุหมูกระทุปุปะ
Bye.
First time จะต้องเป็นหมูสามชั้น
ค่ะ หมูสามชั้น
เสร็จแล้วเราก็ใส่อันนี้เป็นไก่ นี่
Master A.
คุณคาเมรอน Happy Birthday อย่างเดียวเลย
<laughs> Energy, energy, <laughs>
อันนี้ มะ
energy, eighteen energy, eighteen energy.
Energy
เนี่ย
อ๋อ
โอปป้าเอ ขอบคุณค่ะ
อาจารย์ยังใช้ตะเกียบปิ้งอย่างเดียว อันนี้มีหน้าที่ปิ้งให้ น้ำจิ้มนี่มีสองแบบ เป็นแบบแจ่ว แล้วก็แบบสุกี้
หมูกระทะครั้งแรกของคาเมรอนนะคะ คาเมรอนไม่เคยทานหมูกระทะแบบนี้เลย บอกว่าชอบมากแล้วก็อร่อยมากค่ะ ที่ Marriott ระยองรีสอร์ทนะคะ เขาก็จะมีเซตหมูกระทะแบบนี้ขายให้สำหรับลูกค้าด้วยนะคะ เป็นแพ็กเกจพิเศษเลยค่ะสำหรับคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติที่ต้องการได้บรรยากาศทานหมูกระทะริมทะเลแบบนี้นะคะ มีลมทะเลพัดเย็นๆตลอดไม่รู้สึกร้อนเลยค่ะ น้ำซุปเขาก็เยี่ยมเลยค่ะ ไทยแลนด์
Amazing
英国的，
ยิ่งกว่าเดิ
英国的。
ม